งามเลยครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวมันจะแตกสายในจังหน่อยนะบ่าวเด้อ
ก็สาดแล้วบ่าว
ดูแล้วครับ
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาแล้วบ่าวเนาะ
เอา
สามดอกเรียงกันฟาดบ่าว
นี่ครับผม เดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
ปาดนี่ครับ ดอกบางอย่างไงแล้วครับผม
ยางงามบ่าว
แม่นครับ หาแลอีกสามดอกครับอุ้ย
แม่นครับผม ดอกงามเลยบ่าว
งัดงัดงัดเอาเลยเบา
หมดขั้นได้นี่ ฝ่าในจังหน่อยหมดขั้นหมดขั้น
ครับตรงนี้สามดอกครับ
สามดอกงามเลย
งามเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับผม
แต่ว่าบานเบิดเนาะ
แม่นครับผม
ดอกมันใหญ่ปานใด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนครับมื้อนี้พบกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
มื้อนี้สิพาไปเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นครับ
ครับหมายเก่าหมายเดิมครับ
แม่นครับ
เพิ่มเติมคือมื้อนี้เฮามี คนร่วมทางมานำครับ
เป็นหยังบ่าว
ฮะ
ตื่นเต้นบ่
แม่นครับ
<laughs> ตื่นเต้นหลายเหรอ
แม่นครับผม
นี่เอื้อยเล็กมานำครับกับ
แม่นครับสาวเล็กมักเลาะครับ
สาวเล็กมักเลาะครับ
ครับผม
มื้อนี้เรา อยากมาเก็บเห็ดนำเนาะ
แม่นเราเดินทางมาไกลครับมื้อนี้
แม่นครับ100 กว่าโลพุ่นเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ไปร่วมไปลุ้นไปเชียร์กับสองบ่าวสองช่องครับมื้อนี้
ไปครับ ครับผม
ฝากช่องเอื้อยเล็กในเด้อครับดอกแรกแห้งมันของเฮาครับผม
นี่ครับ
เห็ดหน้าแหล่เนาะบ่าวเนาะ
เห็นหน้าแม่ดอกงามครับ
คือเมื่อวานเนี่ยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
อ๋อหมานๆครับผมเห็ดขาวดินน้อยครับ
นี่ครับ
ก็แกมกันเนาะเนาะ
แกงแซ่บคือกันได้เปล่า
แม่นครับแซ่บคือสิตายปะ
บอกว่าแซ่บอีหลีนี่ละ
ครับอีกดอกหนึงสองดอกครับ โอ้ย ดอกใหญ่นึงครับปาดมา
ดอกมันงามเลยครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวมันจะแตกสายในจังหน่อยนะบ่าวเด้อ
ก็สาดแล้วบ่าว
นี่แล้วครับ
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาแล้วบ่าวเนาะ พี่สองดอกครับ
หมู่บ้านเขาบ่เห็นเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ แมงสาบครับ
แม่นครับผม
คนนี่ล่ะ นี่อยู่เบาๆเคลียร์บ้างกันนะ
จังหวะเด้อบ่าวแย่งช่วยกันเลยเด้อบ่าวเด้อ
แม่นครับหายากยากเลยครับเห็ดอันนาแลนี่ครับ
มันอยู่ใต้ใบตองนะบ่าวใบไม้
แม่นครับต้องเคลียร์เอาครับผมครับผมมาพอกับสาวเล็กมักเลาะกับอ้ายนี่ครับผมแล้วมากันสองคนครับผม
ครับผม
นะ
สวัสดีคะ
มาร่วมเดินทางกั่บสองบ่าวครับวันนี้
FC บ่าวต้นบ่าวภูมิทุกผู้
ครับ
ครับผม
ทุกคนจ้า
ครับ ฝากเอ้ยเล็กมักเลาะในเด้อครับผมบ่าวพุ่มก็ตื่นเต้นจนเสียงสั่น
ครับ
<laughs> บ่เคยได้ทายแนวนี้ครับ ไปโดดไปลุ้นเชียร์ครับสองบ่าวครับผม
จ้า
ปาดนี่ครับ ดอกบางอย่างไงแล้วครับผม
ดอกยางงามเบา
แม่นครับอุ
เดี๋ย้ว
ย
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับ
แม่นครับผมเห็ดขาวดินน้อยครับผม
นี่ครับผมเอาหมดผู้แนวผู้ยางครับ
นะ แม่นครับผม เห็ดขาวดินอีกดอกนึงครับ
สองดอกเอา
ใช่ล่ะ
นี่
สองดอกบ่
แม่นครับผมนี่
มาตาทั่วแต่เช้าแท้
เพราะในบางแต่เห็ดตาบอกว่าผมเจ้า
แม่นแม่นละคือ
ดอกสูงมันก็มีตัวเบา
ใช่ล่ะ ดอกตูมเก่าเนาะ
เอา
นั่นครับ
ของแซ่บตัวนี้
พอได้เก็บพอได้กำครับผมมื้อนี้
บอกนึกว่าพ่อได้เก็บพ่อได้เล่น
<laughs> มาเล่มเด้อ นี่ครับนี่หลงเหลือจากเมื่อวานนะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
ครับยังเก็บอยู่ครับ
มื้อนี้ก็เห็นรถเพิ่นมาเด้บ่าว
สองขั้นครับ
แม่น บ่แม่นเพิ่นย่างไปแล้วบ่โอ้ยครับ
เอเล็กก็ได้หลายเนาะ
แม่นครับผม
ครับ นี่ครับดอกที่สองครับอุ้ย
งามๆนะครับ
งามๆเลยเนาะเนาะ
แม่นครับผมนั่น
นางสาวไทยกับพ่อปาน
นั่นบ่บ่าว
แต่ละมีหมองแก้วหมองแม่ง
บ่มีบ่มี
แม่นบ่ นี่ก็
บ่มีหรอบ่าวมีดอกเดียว
ครับ เอามุดเข้าไปเบิ่งกันหน่อย
มุดเข้าไปหยังมันสิตกกัน
<laughs> เป็นแม่น้ำมูลครับผมนะ แม่น้ำมูลสายยาวเลยครับผม นี่ครับ หมู่เดียวกันครับ
มันเดียวกันเนาะ อีหยังนี่
อิหยังล่ะ
แมงบง
แมงบงกือ
บ่แม่นหนอน
แม่นบ่ ครับนะ ว่าพุ่มกับรู้สึกตื้นตันใจครับ
แม่นครับผม
ที่ สาวเล็กกับอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมาเยือนเนาะบ่าเนาะ
ครับ
บ่เคยถ่ายจังซี่จักเทื่อครับก็ตื่นเต้นจักหน่อยครับ เก็บอาการอยู่ <laughs> มียาแก้ตื่นเต้นบ่
ครับผม
เห็ดขาวดินดอกนึงครับ
นี่ครับ นี่
นี่ กับเห็ดอีหยังเกาะ
กำลังแหล่เบ้า
อัน เอื้อยเล็กว่าอันในรูปกับ ในกล่องบ่คือตัวจริง ฮะแต่ว่าตัวจริงขี้หายที่แม่นบ่ว่า
แม่นอยู่บ่
เป็นเลยคือ นี่ครับเห็ดขาวดินเป็นแพร่เลยครับ
โอ้ ยเห็ดขาวดินครับ
พูนทางผมก็มีครับ
เอาหนึ่งต้นน้ำบ้า
ฟังทางอีกสองดอกครับผม
อุ้ย
อู้ระวังเลย
โอ้ขอยตื่นเหมือน
อิหยังล่ะตื่นหยังล่ะ
นี่ตื่นนี่ มันตัวใหญ่
แม่นบ่มันสิกัดคอเจ้าเด้อ คุณครับฟังคนอีกสองดอกครับแม่นบ่เบา
เอากระตาลงไปบ่ได้หรือเปล่า
เอาซ่อมเบิ่งกันนะเบา แดงครับ
ครับ
มาป่นอยู่ครับอัน เห็ดขาวครับ
แม่นครับผม
นี่ นี่ครับดอกตูมครับ นี่เอาเบิดครับช่วงนี้
เอาคู่แนวเห็นตรงบางคู่แนว
แม่นครับมันจะเป็นเห็ดเนาะบ้านเนาะ
นะครับ แม่นครับผม
แต่ละแต่กระต่ายอยู่ไส
คุณดอกนึง
แม่นบ่
ไปเอาดอกพินกันมันจะไปเอาตา
ใส่อยู่ไส ใส
อยู่ข้างใน
แม่นบ่
ขาว
เออ
แม่นหรือเปล่า
<laughs> น้ำกองหัว นี่ครับอีกดอกนึงงามนะครับ
เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
งามเลย
งามครับผม มีอีกบ่บ้าเพิ่งกันนะ
เบิดแล้วเบ้า
มองนี่สองดอกนะบ้านเนาะ
แม่นครับผมดอกงามเลยเบ้า
ครับ พี่ครับดอกที่สองครับ โอ้ย แต่ว่าดอกเป็นไงครับหมอว่านเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผมแต่ดอกงามเลย
แม่นครับ กำลังขึ้นไหมเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
วันศิลอยู่
บัวว่านเดินดับ
<laughs> แม่นอยู่ดอก เห็ดแดงน้อยครับผม
นี่ครับ
นะ
แต่ตาเขานี่หมองว่างพี่น้องเลย <laughs> มันค่อย
ครับ
ครับ
มันสโลปเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
ครับเห็ดขาวดินไงครับ
นะเห็ดขาวดินปึ๊บ
โอ้ ยดอกงามเนาะบ้านเนาะ
ขา
ขาเป็นขาครับดอกเป็นดอกครับ
ผมครับ
อ้าวตีตื่นขึ้นมาแล้วเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
ครับ ใส่เอ้ยหมันบ่ครับ ใส่ เอ้า เอาอีกกระบอนย่างผ่านหน้ามันนี่อุ้ยเอ้ยเล็กแล้วคือมันเนี่ยครับ นะปลาต้นเอิ้นผมแล้วครับ เห็ดนาแลอีก3ดอกครับอุ้ย
แม่นครับผม ดอกงามๆเลยบ่าว
งัดงัดงัดเอาเลยเบา
หมดขั้นได้นี่ ฝั่งนี้จะหน่อยหมดขั้น
มันขั้นบ่
แม่น
ขั้นอยู่
มวยขั้นยังอยู่บนแล้ว
เห็นบ่
บ่าวก็เด้อ
นี่ครับอีกดอกนึงครับผม
ครับ
เห็ดขาวดินครับช่วงนี้ อุ้ย
ขายังไง
แม่นครับ
ดอกยังไงด้วยครับ
เห็ดขาวดินไงเลยครับนี่
แม่นครับ
พี่ครับอีกดอกนึงครับนำสองบาวมาเอาบาวสิ
ว่าจะหมุนไปทางไหนได้บ้างเหมือน
ไปหมุนให้ยังอยู่นะ พี่ครับดอกที่สอง
ตาก็ว่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นข่อยลงไปหามูลเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับแกงแซ่บเนาะครับเนาะ
แกงแซ่บคือกัน
อันอีกดอกนึงบ่าวนี่แน่อุ้มใหม่ครับ ได้บ่ล่ะ
เอาได้บ่เนาะบ่าวเอ้ย
ได้บ่ ได้บ่ล่ะ
เห็นนั่นได้อยู่คนนี่เสียวได้บ่
อู้ดอกใหญ่เนาะว่าเนาะ
อุ้ย
ขาเป็นขาครับดอกเป็นดอกครับ
พี่ครับ โอ้
ป่านนี้ไข่อร่อยเนาะว่าเนาะ
แม่นครับผม
พี่ครับอีกดอกนึงครับ
ปาดครึ่งเลย
ป่านเพิ่งคือจังดอกไม้นี่ครับ
นี่ไงดอกหยัง
ดอกไม้ดอกเห็ด
ดอกไม้ดอกเห็ดเลย นี่ครับ
มันจะได้ตื้มกันนะเนาะมาเนาะ
เห็นครับ
ครับ
นี่พ่อแกงแล้วครับผม
ครับนี่ครับเห็ดกอแดงดอกนึงครับ
แม่นครับผม
นี่เห็ดลำบากเนาะมาเนาะ
แม่นครับผมนะ
ก็ได้ตื้มกันไปครับผม
งามครับ
นี่ครับเห็ดตาแหลครับโอ
อ๋อ้
ย
ดอกงาม
งามเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
นี่ครับกำลังเป็นตุ่มงามครับ
พี่ เอา
สามดอกเรียงเลยฟาดเปล่า
นี่ครับผม เดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
นั่นครับ
ตูมเลยนะบ่าวเนาะ
ตีตื้นมาแล้วครับผม
ตื่นมาแล้ว
ครับเห็ดขาวดินอีกดอกนึงครับ ต่อจากเห็ดอันนาแหลเนาะบ่าวเนาะ
เห็นอะไรครับผมดอกงามเลย
เห็ดจังบ่าวทางนั้น
เห็ดก็น้อยบ้าง
มีจักดอกบ่
เห็นดอกเดียวได้ป่ะ ตามจริงมันออกเป็นมูนี่
นี่ครับ แม่นครับ
นะ มันต้องเคลียร์เบิ่งเปิดเบิ่งดีๆเด้อบ่าวเด้อ
มันคนมาเอาก่อนหรอบ่บ่าว
ต้องว่าเด้อบ่าวเด้อ
แม่นละคือเนาะ
แม่นครับ
ปาดครับตรงนี้3ดอกครับ
อีก3ดอกงามเลย
งามเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าบานเบิดเนาะ
แม่นครับผม
ดอกมันใหญ่เป็นไหนครับ นี่พอได้เก็บนี่เนาะ
พอได้เก็บพอได้ เล่ม
เล่มไหนเป็นไงหน้า
เล่มบ่ได้
นี่มีเล่มต้นไม้
บอกบ่แม่นงัวได้เปล่า
เห็ดขาวดินครับมองนี่แม่นบ่ล่ะเบ้า แม่นนาแหล่บ่ล่ะเบ้า
เห็ดหยัง
เห็ดนาแหล่
เห็ดหลังแหล่
แม่นครับ นี่อีกดอกนึงครับเห็ดขาวดินเนาะ
แม่น
แต่เบ้าพอว่าอีก 3 ดอก
ตัวนี้บ่ได้ดอกเบ้า
แม่น
มองอยู่หันดอกนึง
จักดอกเบ้า
แม่นดอก
ป่ะ
งามไงเลย
ย่างไปกับบ่าวครับผมนี่ครับบรรยากาศในป่าหมุนป่าแน่นี่แหละครับยังสิได้เห็ด นี่ ได้ละบ่าว
อุ้ย งามเลย
งามเลยครับผม
นี่ดีละ ดอกยังไง
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเนาะ
งามครับผม
พี่เล็กเราเก็บทางนั้นครับได้บ่เอ้ย แม่นบ่เต็มบ่แม่นเต็มแล้วบ่
ยังยังยังเกือบครึ่งล่ะ
<laughs> ครับผม นี่ครับปลาต้นละพ่อของแม่ดอกนะครับเนาะ
นี่ครับผม แต่มองได้ดอกดอกไงเด้อบ่าวเด้อ
แม่นครับ นะ ดอกไข่เขียวครับ อุ้ย โอ้นะ อุ้ย
ขา
ขาเป็นขาดอก
ดอกเป็นดอกเลยครับ นี่ดอกเดียวครับบ่าว
เห็ดไข่นี่บ่ได้ออกเป็นหมู่ได้บ่าว
แม่น
นะ นี่ครับยางมาพอเห็ดอะไรอีก3ดอกครับ
นี่ครับผม
กำลังมันบานงามนะครับเนาะ
นี่ครับผม
ยังครับ
แรง แรงงู
ข้างยัง นี่ครับ
มาเลยครับโครงการ
คนละครึ่ง
นี่ครับผม
คนละสองครึ่งมาเลย
บ่ได้เอาคนละครึ่ง
ครับไป เดินทางครับสองบ่าวมื้อนี้
ครับผม
ก็สิได้หน่อยได้หลายเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ซองเงียบเงียบเงียบอยู่
ได้หน่อยได้หลายก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สองบ่าวเลยเด้อ
แม่นครับกับพี่เล็กน้ำครับเพิ่นมาแต่ไกล100 กว่าโลแม่นบ่บ่าว
พี่เล็กก็มาไกล
จากป่าสังขะสุรินทร์ครับผม โอ้ยเราก็ขยันเนาะบ่าวเนาะ นั่นน่ะอุ้ยบอกไปว่ามากกับพ่ออีก ถ้าอยากมาพ่อปลาทางบ่าวเนาะ
เห็นครับผม
นั่นพอได้เกี่ยงกันแล้วครับ
ครับ
นี่ครับดอกงามนึงครับ
โอ้ยกระตากระตังมาไหนนะพี่น้องเลย
หมู่เดียวกันมาบ่าว
ฮะ
หมู่เดียวกันเนาะ
แม่นครับผมหมู่เดียวกันเลยครับ
เกือบเต็มตาละบานครับ
แม่นครับผม
ใส่เบิ่งกันนะครับพี่น้องเพิ่นได้บ่ครับ ใส่เบิ่งกันนะเอื้อยได้ครับ จำนี่กับพ่อแกงหรอก <laughs> นั่นครับยังว่าพอประมาณ 3-4 กิโลครับ <laughs> เฮ้ยสิพ่อให้ดอกนี้ครับ เห็ดเขาไข่พ่นครับ
เห็ดเขาไข่พ่น
ยังเหลือให้เก็บอยู่นะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย
ขาครับ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ ว้าวได้ตื่มกันครับ
แม่นครับผม
กินหยังน่ะ
นี่บักส้ม
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่
ทั้งแซ่บทั้งส้ม
แซ่บแห้งบ่
แซ่บก็จีตายนี่
<laughs> อย่ากินซะต่อเศร้ากินซะ
ส้ม
พี่ทิม บักหยังเบาบักม่วงไงเนาะ
ม่วง
ครับ เบิ่งครับ สองเบาตัวเพิ่นมาครับมาแต่ไสครับนี่
มาแต่บันปลาเข็ง
ปลาเข็ง <laughs> ปลาคอมีบ่
ปลาเข็งเราปลาคอเรา
โอ้
มองใดก็บอกอีกเด้อว่าบ้านใดออกอีก
ปลาสลามมีบ่
ปลาสลามมีอยู่
<laughs> ปลาครับเมื่อเงินเมื่อซ่านครับผม
โอ้ย
อ๋อไปเบิ่งของเอ๋ยเล็กมักเลาะครับสาวเล็กมักเลาะครับ มาอยู่นะครับเนาะ
เต็มตา
ฝากอีหยังถึงพี่น้อง FC ของบ่าวพุ่มกับบ่าวต้นนี่เด้อเอ้ย
ฝากหยังล่ะ
ฝากหยัง
ฝากเข้าไปเยี่ยมชมของอันช่องสาวเล็กมักเลาะในเด้อจ้า
ครับ
ไปเป็นกำลังใจให้สาวเล็กน้ำเน่
ครับ
จ้าถ้าเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็เข้าไปคอมเมนต์ติชมได้จ้า
ครับผม
อย่าลืมเด้อเข้าไปเบิ่งคลิปสาวเล็กในเด้อ
ครับ นั่นครับไอ้บ่าวหยังก่อครับ
ไป
บ่าวนี้ครับ
บ่าวนี้ครับผม
ครับผม
ครับ ไป
ไปต่อบานไปทางไหนกันต่อ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ก่อนสิออกจากป่าครับ เมื่อกี้เห็น
ครับ
ว่าสิกลับอะเนาะ บ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยย่างเข้ามาเบิ่งจักคราวครับ
แม่นครับ
ก็สิย่างออกแล้วครับ มันบ่ได้เห็ดครับ
เห็ดหลังแหล่ครับ
บ่าวต้นสาธยายเบิ่ง มีเห็ดหยังแหน่
เห็ดหลังแหล่ครับ ส่วนหลายก็เห็ดแดงกับดอกสองดอกครับ แล้วก็เห็ดขาวดินครับ
แม่นครับ
เห็ดไข่ ได้สองดอก ไข่โพนกับไข่เขียวนะบ่าวเนาะ
ครับ ได้พอแกงนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ฝากมีหยังถึงพี่น้องก่อนเฮาสิกลับบ้านแหน่เด้อบ่าว
ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิก็บ่มีหยังหลายครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณหลายครับ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะบ่าวภูมิเนาะ
ครับ คือบ่
แม่นครับผม กดไลค์ กดไลค์ แม่นครับ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ครับ
ครับผม
ฮักน้อยๆ ก็ฮักนานๆ เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ ถ้าบ่มีพี่น้องสองบ่าวก็บ่มีในทุกมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกคน คอมเมนต์ใดที่บ่าวบ่สามารถตอบได้เนาะ
แม่นครับผม
หรือว่าข้าม
แม่น แบบว่า
เพราะว่ามันเป็นกับระบบ
มันหลายแม่นบ่าว
แม่นครับ
แม่นครับผม ลางเทื่อมันก็บ่ขึ้นโชว์เด้อพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ บ่าวก็ขออภัยหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไป
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวภูมิก็สวัสดีครับผม
ครับผม
ไป เดี๋ยวเล็กเราก็กลับกันเนาะ
ครับ
ครับผม ฝากไปติดตามช่องสาวเล็กมักเลาะแล้วก็แฟนเพจเนาะ
ครับผม
เรามีทั้งสองอย่างเด้
แม่นครับ
แฟนเพจแล้วก็ช่องยูทูบเนาะ
ครับผม
แม่นครับ
ครับ
เรามาไกล 100 กว่าโลมาหาสองบ่าวครับ วันนี้มาทักทาย
ครับ
สาธยายกันเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
ไป กลับบ้านกันเลยครับผม